สำหรับคนวัยเกษียณหรือวัยใกล้เกษียณบ่อยครั้งแค่ไหนที่คุณคิดว่าคุณจะมีเงินใช้ไปตลอดวัยเกษียณหรือไม่และฉันจะทำอะไรกับเวลาของฉันในวัยเกษียณเพื่อไม่ให้มันเสียเวลาไปเปล่าโดยไร้ประโยชน์หากคุณฟังคลิปนี้จนจบลุงตี่จะมีทางออกสำหรับคำถามเหล่านี้ให้ครับมันมีความกังวลประการแรกที่รบกวนพวกเรามาหลายคนก็คือความมั่นคงทางการเงินคำถามก็คือเงินของฉันที่ฉันสะสมมาตลอดชีวิตจะพอใช้และดูแลครอบครัวของเราในวัยเกษียณได้ไหมมันเป็นข้อกังวลสำหรับสังคมสูงวัยในยุคนี้เลยครับมันเป็นมากกว่าตัวเลขในบัญชีธนาคารมันคือคุณภาพชีวิตที่เราปรารถนาที่จะรักษาไว้เมื่อเราก้าวออกจากแหล่งรายได้ประจำของเราคำถามที่สองก็น่ากังวลพอๆกันก็คือฉันจะทำอะไรหลังเกษียณดีนี่เป็นคำถามที่เกี่ยวกับอัตลักษณ์วัตถุประสงค์และความสมหวังของเราที่จะไล่ล่าความฝันในสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำแต่อยากทำหากคำถามเหล่านี้ตรงใจคุณลุงตี่มีคำตอบให้ในงานสัมมนาของลุงตี่นี่เป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มจัดการกับข้อกังวลเหล่านี้ซึ่งปรากฏอยู่ในใจของหลายๆคนที่กำลังเกษียณคุณมาสร้างตัวตนของคุณหาประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงที่ออกแบบมาเพื่อนำทางคุณไปสู่การสร้างสรรค์ชีวิตหลังวัยเกษียณที่เต็มไปด้วยเป้าหมายความหลงไหลและความสำเร็จหลักสูตรนี้เกี่ยวกับการสร้างสรรค์ชีวิตหลังเกษียณในแบบที่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของคุณคุณสามารถจะเปลี่ยนช่วงชีวิตของคุณให้เติมเต็มไปในสิ่งที่คุณอยากได้มากที่สุดมาเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ด้วยกันเพื่อสร้างชีวิตวัยเกษียณที่ปราศจากความกังวลและความไม่แน่นอนแต่เติมเต็มไปด้วยความสำเร็จความสมหวังและความรู้สึกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณหากคุณสนใจก็ลงทะเบียนในใต้คอมเมนต์นี้มาได้เลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ยุคใหม่ของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมกับลุงตี่ CEO สนใจทักมานะครับ